สวัสดีค่ะเพื่อนๆจะมารีวิวของเล่นตาค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
จะมารีวิวบ้านกระต่ายค่ะ เป็นบ้านกระต่ายอันนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยแกะแล้วก็ประกอบกันนะคะป๊าป๊าช่วยแกะหน่อยค่ะ นี่
อุ้ย
เปิดออกมาก็จะเจอ อันนี้นะคะ ค่ะป๊าป๊าประกอบให้ลูกได้เลยค่ะ น้ำตาลดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะ ในบ้านก็จะมี โต๊ะเปียโน แล้วก็ชุดโซฟานะคะ ก็มีโต๊ะกินข้าวหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีคุณพ่อกับคุณแม่ ตัวนี้คือคุณพ่อนะคะ ตัวนี้คือคุณแม่ค่ะ แม่ก็เข้าไปนั่งในบ้านนะคะ นั่งอยู่กับคุณพ่อ โอเค
โอ้ย
ก็คืออันนี้คือ1กล่องในเซ็ตนะคะ ก็จะมีประมาณนี้
แล้ว
แล้วเราก็ซื้อมาเพิ่มใช่ไหมลูก
ใช่
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง หมีทำสวนนะคะ เซตนี้ ทำสวน
เราไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
If you want a Christmas Day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you.